สวัสดีครับผมเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับ นี่ครับ หลังจากห่างหายไปหลายวันนะครับ ผมก็นั่งเครื่องไปที่ กรุงเทพแล้วก็ต่อรถ ไปที่จันทบุรีนะครับผมแล้วก็ไปเอารถเก๋งที่แฟนนะครับ มากตีกลับมาอำนาจนะครับผม มารับลูกนะครับ แล้วก็ ขึ้นมากรุงเทพนะครับ แม่เขาก็ นั่งรถตามมาที่กรุงเทพนะครับ มาจากจันทร์นะครับ แล้วก็พากันมาเที่ยวนะครับผมวันหยุดนะครับผม อ่ามานอนที่เขาค้อนี่สองคืนแล้วครับ ตอนนี้นะครับผมสองคืนแล้ว แต่ผมยังไม่ได้ตัดคลิปให้ชมนะครับ <laughs> สองคืนเนี่ยวันนี้คืนที่สองนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อ่า วัดผาซ่อนแก้วนะครับผม เขาค้อนะครับ เพชรบูรณ์นะครับผม เมื่อวานก็ฝนตกเกือบจะทั้งวันนะครับ แต่วันนี้ก็ฟ้าเริ่มเปิดนิดหน่อย หมอกตอนนี้เยอะมากครับ เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชม สวยๆนะครับ ผมวิวสวยๆนะครับ ตอนนี้ก็ ที่ผมใส่อยู่นี่คือบลูทูธนะครับผมบลูทูธใช้ คุยโทรศัพท์นะครับ เวลาขับรถนะครับผมรถบรรทุกเราเนาะรถบรรทุกเราก็ เมื่อก่อนก็จะใช้เป็นสายนะครับ เมื่อก่อนจะใช้เป็นสาย แต่ว่าตอนนี้ ตอนนี้ใช้เป็นบลูทูธแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นคาวา เอส หนึ่ง นะครับผม ผมใช้อยู่สองตัวคาวา เอส หนึ่ง แล้วก็คาวา อ่า S เอส สอง นะครับผม เนี่ยตัวนี้เป็น เอส หนึ่ง ตัวที่ผมใส่เนี่ยเป็น เอส สอง นะครับ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดขนาดเล็กนะครับผมเบา ขนาดเล็กเบาแล้วก็การเชื่อมต่อเนี่ยเสถียรกว่าเดิม เสถียรกว่าเดิม เนี่ย สามารถคุยได้สามสิบชั่วโมงบวกนะครับผมไม่ใช่ธรรมดานะ เนี่ยผมยังไม่ได้ชาร์จเลย สองสามวันแล้วเนี่ย <laughs> เพราะว่าก็ใช้ประมาณสักวันหนึ่งก็ประมาณสักห้าชั่วโมงสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงหกชั่วโมงอะไรประมาณนี้แต่ว่าทั้งคุยทั้งฟังเพลงนะครับ จะมีสองอันที่ ที่จะเป็นหูฟัง เดี๋ยวผมจะให้ให้ดูไปเรื่อยๆนะครับผมให้ให้ดูให้ชมไปเรื่อยใครสนใจสั่งก็สั่งได้นะครับ เดี๋ยวผมจะอ่า เอาลิงก์ไว้ให้นะครับผมลิงก์ไว้ให้ เดี๋ยวผมจะลิงก์ไว้ให้ในในคอมเมนต์นะครับ ฝากลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับผม add ไลน์นะครับผม add ไลน์ไปที่อ่า บริษัทเขาได้เลยนะครับผมคนขายนะครับผมนี่ใช้ดีบอกต่อนะครับ ตัวนี้ครับปะ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับ อ่าผู้สนับสนุนนะครับ ที่ส่งมาให้ใช้นะครับผมที่ส่งมาให้ใช้เนาะ โอเคนะครับผมปะเดี๋ยวผมจะพาเดินทางไปที่ อ่าวัดผาซ่อนแก้วนะครับ เนี่ยข้างหน้าเนี่ยแหละตอนนี้ผมจอดให้ อ่าแฟนผมแล้วก็ลูกแล้วก็แม่ลงไว้ที่หน้าวัดนะครับ แต่ผมเอารถมาจอดนะครับ เดี๋ยวผมตามไปปะไปกันเลยครับ นี่ครับเอารถเก๋งมานะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังเปลี่ยนเลนกล้อง จะใช้เป็นเลนธรรมดานะครับ ถ่ายนะครับ ระยะใกล้นะครับ ตอนนี้หมอกก็ อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ ตอนนี้ผมวนมาจอดรถด้านหลังนะ นี่จอดข้างรถคอครับตอนนี้ครับ นี่ครับไป ร้านกาแฟ ข้างบนนะครับผมขึ้นไปแล้วนะร้านกาแฟแล้วก็ลงมาแล้ว อยู่ด้านบนนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะไป ที่องค์พระกันที่หน้าวัดกันนะครับผม นี่ครับตอนนี้ ตอนนี้เดี๋ยวเดินไปภาพภาพก็อาจจะสั่นนะครับผมไม่ได้ไม่ได้เอาไม้ไม้กันสั่นมาด้วยนะ ตรงนี้จะเป็นฝากจอดนะครับจอดรถเราจะวนเข้าอยู่ฝั่งหนึ่งแล้วก็ออกอีกฝั่งหนึ่งแต่ว่าเราจะมาจ่ายตังค์ตอนออกนะครับ เนี่ยค่าจอดสามสิบบาท แล้วเราก็เดินขึ้นมานะครับผม ก็จะมีร้านค้าขายของเยอะแยะครับ ไม่ไกลนะครับเดินมาก็ประมาณสัก ร้อยกว่าเมตรนะครับผม ก็ถึงองค์พระนะครับ
เปลี่ยนชุดเบิร์ด
นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ
สุโขมตนานอสอพิตาลีพระสุริพงษ์และครอบครัวทำบุญที่ดินถวายวัดหนึ่งร้อยตารางวา
สุดยอดเลยครับ
หนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะ
ว้าว
สาธุ ไปหา
ร้านกาแฟข้างบนผมก็ไปมาแล้วนะครับเมื่อวาน แต่เมื่อวานไม่มีแดดนะเพิ่งจะมีแดดวันนี้นะครับผม
ข้างบนไม่ต้องเขียนเขียนด้านล่าง เขียนใบใหญ่อะใบใหญ่ข้างล่าง เออข้างบนไม่ต้องที่อยู่ไม่ต้องจ้ะที่อยู่ไม่ต้องนะ ที่อยู่ไม่ต้องเขียน เขียนชื่อเขียนนามสกุลแล้วก็จำนวนเงิน นะครับเขียนชื่อเขียนนามสกุลแล้วก็จำนวนเงินที่เราบริจาคนะลงตัวเลขไปเลย
นี่ครับดู
สุโขมตนาคุณสุชาติอินประโยนอสอสุอะไรนะสุชา
สุดยอดไหมล่ะ
อ่าเดี๋ยวเติมประภาก่อนนะโบผมอ่านผิดนสสุชาภาพุ่มนกนะทำบุญที่ดินหนึ่งร้อยตารางวา
แต่วันนี้ผมว่า ผมว่า ผมว่าวิวสวยนะ
หนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะ โมทนานางสาวหทัยรัตน์กลั่นซ้ายและครอบครัวกลั่นซ้ายครอบครัวเลิศมานพทำบุญที่ดินหนึ่งร้อยตารางวา
ถือว่าวิวสวยนะครับผม ถือว่าวิวสวยเลยแหละ
หนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะโมทนานส
ตรงนี้เขาก็จะให้ถอดรองเท้านะครับ
คุณอะไรกันเนี่ย พิชรายันตะ วะนะและครอบครัวทำบุญที่ดินหนึ่งร้อยตารางวา
ถอดรองเท้าแล้วก็เดินเข้าไปได้เลยนะครับผม
หนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะโมทนานางสาวปาริการนาคเทียมและครอบครัวทำบุญที่ หนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะโมทนานางสาพรพิมลบอดนะ บอดนะนางสาพรพิมลบอดขุนทศและครอบครัวทำบุญสร้างโบสถ์หนึ่งร้อยบาทโมทนาคุณเสกสรรเรืองศรีและครอบครัวคุณประกาย
ไหนเนาะลูกชายไปไหนเนาะทีนี้
ประกายอะไรเนี่ย ประกายตาหรือไง ประกายดาว นามสกุลจานอะไรจ๊ะ จานเขือกและครอบครัวทำบุญสร้างโบสถ์หนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
สาธุ
ผมไม่เคยขึ้นไปด้านบนสักทีนะ
บุญบันดาลประทานพรให้ท่านประสบพบแต่ความสุขความเจริญ
อืม
หลายท่านเลยนะใจบุญใจศรัทธาทำบุญด้วยกันเจ้าค่ะ มีรอดภัยพร้อมด้วยครอบครัวทำบุญสร้างโบสถ์หนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะ
นี่ครับดูวิวเดี๋ยวผมพาชมวิวดีกว่า
สาธุ
วิวสวยๆนะครับผม
สาธุขอโมทนานางอรัญญา
เมื่อก่อนเวลาผมวิ่งงานผมก็จะจอดรถอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมจะจอดรถอยู่ฝั่งนู้น
อัครรัตน์และครอบครัวทำบุญสร้างโบสถ์หนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะ
เพราะว่าถนนเส้นนี้จะเป็นถนนเส้นลมสัก
สาธุ
อ่า
ใจบุญใจศรัทธาทำบุญร่วมกันจ้ะ
ลมสัก ลมสักไป
ทำบุญหนัก
วังทองไปพิโลกนะครับไปพิโลกได้นะครับ
ร้อยทั้งนั้นเลยกันสีกันแดงทั้งนั้นเลยนะ
เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปที่ภูทับเบิกนะครับว่า
สิบบาทยี่สิบบาทก็ทำได้นะ
ว่าวันนี้อากาศจะเป็นยังไงนะครับ
โอ้โหจะทำบุญ
เนี่ย
หลวงพ่อสักยี่สิบบาทไม่กล้ามาที่โกศก ได้ยินโกศกประกาศลอยลอย
สวยมากครับ
ยี่สิบบาทก็ทำได้หลวงพ่อบอกว่าทำบุญทีละนิดดีกว่าคิดจะทำนะครับ ทำบุญทีละนิดดีกว่าคิดจะทำนะ ร้อยครึ่งร้อยสิบบาทยี่สิบบาทก็ทำได้นะครับผม
เพราะว่าเมื่อวานนี้ค่อนข้างจะมีฝนนะครับ
ปัจจัยส่งใส่ตู้ สุขโมทนาน
เมื่อวานค่อนข้างจะมีฝน
สาวกัญจนะ
ตก
ยากิจ ตองกุลและครอบครัวทำบุญสร้างโบสถ์ หนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะ สาธุรับของด้วยนะนี่เก็บบูชาไว้ที่บ้านเรานะหนังสือแล้วก็ภาพพระพุทธเจ้าภาพพระองค์ เป็นหนังสือเอกสารสิทธิ์อนุสาวรีย์แห่งความดี
ดูฝั่งนี้
นะ
ฝั่งนี้โคตรสวยเลย
สุขโมทนา
ปลูกต้นสนไว้นะครับผม
คุณชาใช่ไหมเนี่ยชาลพัฒน์หรือไงนะ โอ้โหขอไป นายจักรพัฒน์เมธาจิระรัตน์และครอบครัวทำบุญที่ดินหนึ่งร้อยตารางวา
นี่ครับมองเห็นลูกชายแล้วครับอยู่ด้านบนครับ <laughs> อยู่ด้านบนนะครับผม
หนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะสาธุขอโมทนาคุณโชติรชวานวิวัฒน์และครอบครัวทำบุญที่ดินหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะ
นี่ครับดูหมอก
สาธุแล้วใส่ตู้นะครับผมไม่รับคนนะ ใส่ตู้เลยนะครับรับของด้วยนะ รับของด้วยไปบูชาต่อยอดที่บ้านเรา ยอดบุญยอดบารมีความดีที่เราได้มาสร้างมาทำวัด
คนก็ถือว่าเยอะนะครับวันนี้ครับ ก็เริ่มมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าวัดตรงวัด
สร้างวัดสวยๆไว้แทนตัวเราสร้างความดีไว้ให้ลูกให้หลานเป็นบุญบารมีของเรานะ
อ่าที่องค์พระนี่จะเปิดอ่า เก้าโมงนะครับเปิดเก้าโมง เปิดเก้าโมงนะครับผมเก้าโมงเช้านะครับ
ต่อไปวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วจะเป็นวัดมรดกโลกคนทั้งโลกเขาจะมาเที่ยวนะคุณพินิจพงษ์เพ็ญพิสุทธิ์คุณกุรนันท์
นี่ครับวิวก็จะประมาณนี้เลยครับ
ปักไทยสงฆ์นะ ตระกูลปักไทยสงฆ์ทำบุญที่ดินหนึ่งร้อยบาทสร้างโบสถ์หนึ่งร้อยบาทรวมเป็นสองร้อยบาทเจ้าค่ะสาธุ
สุดยอดครับวันนี้ครับ
สำเร็จเรียบร้อยพระคุณหลวงพ่อสร้างวัดด้วยกัน ต่อไปวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วจะเป็นวัดมรดกไทยจะเป็นวัดมรดกโลกคนทั้งโลกเขาจะมาเที่ยวชมวัด พระธาตุผาซ่อนแก้วเรามาจับมาจองเป็นเจ้าของบุญสร้างวัดวัดนะ สร้างวัดสวยๆไว้แทนตัวเราสร้างความดีไว้ให้ลูกให้หลานนะ
วิวสวยๆเลยครับผม
จ้า
สุดยอดครับ
วันเสาร์วันนี้นะพี่น้องเริ่มละเริ่มละมากันเยอะเลยนะครับ
ที่มองเห็นก็คือถนนเส้นลมสักพิโลกนะครับผม นี่ นี่แหละครับ คาวา เอส สอง นะครับผม สนับสนุนการท่องเที่ยววันนี้นะครับผม ทริปนี้นะครับ
บาทเดียวก็ทำได้นะครับผม
นี่ครับ เดี๋ยวผม แปะลิงก์
บาทเดียวก็ทำได้
ไว้ให้นะครับผม
เขียนชื่อเขียนนามสกุลแม่เลยใส่ถุงเดียวกันเลย คุณลูกคุณลูกหนังสือด้วยเออ
นี่ครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดให้ชม
เอารวมใส่ถุงคุณแม่ จ้าใส่ชื่อเลยจ้ะ
ก่อนนะครับ แป๊บแป๊บ
สุขอมตนา
นี่ครับ เดินออกมาแล้วครับ ตอนนี้รถคนกำลัง มาเยอะนะ เนี่ย คนกำลังมานะตอนเนี้ย หมดแรงเลยครับ เหนื่อยแล้ว ลูกชายง่วงนอนนะครับ ตื่นแต่เช้า นี่ก็จะเป็นที่ฝากรถ ที่ฝากรถ ไม่กินลูกไอติมไม่กินครับ ไอติมไม่กินลูก ฟึด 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 ฟึด
อยากกินไอติม
เออ เดี๋ยวพ่อโทรบอกแม่ซื้อมาให้ลูก นี่
พ่อไปซื้อมาให้
บอกเดี๋ยวแม่ก็มาลูก เดี๋ยวพ่อโทรบอกแม่ ดูลูกชาย นี่ ดูลูกชาย นี่ครับ ที่จอดรถนะครับผม ดูรถคอก รถคอกคันนี้ครับ นี่ มาถึงรถแล้วครับผม อืมดู ที่พักผมจะพักอยู่ตรง ไหนว่าที่ผมถ่ายมาให้เห็น นู่นครับที่พักผมอยู่นู่นนะครับ ตอนที่ถ่ายมาแล้วก็เห็นวัดผาซ่อนแก้วนะครับ นู่นครับที่พักผมนู่น อยู่ฝั่งนู้นนะครับ นู่นไกลๆนู่นดู ที่จอดรถก็มี สามสี่ ชั้นนะครับ ลงไปครับ ตอนนี้กำลังต่อเติมอีกนะครับ วัด ทำสวยๆครับ ไปเข้ารถนอนดีกว่า เดี๋ยวไปเจอกันที่ภูทับเบิกนะครับผม โน่นสกายวอล์กอยู่ด้านบนนะครับผม
มันเฮน้
มันให้น้ำไปให้น้ำให้น้ำให้ขึ้นมานอนก็มานอนเลย
นี่ครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางต่อไปที่ภูทับเบิกนะครับ ถนนที่ใช้คือถนน
ำเอาอย่างเมาอยากนอนกับมานอน
หล่มสักพิษณุโลกนะครับผม
นอนก็มานอนกับแม่
ถนนเส้นนี้ถ้าเราวิ่งตรงอย่างเดียวจะทะลุไปขอนแก่นถึงกาฬสินธุ์ถึง
มานอนเดี๋ยวถือมา
นิคมคำสร้อยมุกดาหารนะครับ ถนนเส้นนี้ครับ ไป พุ่นเด็กเขาตั้งกล้องถ่ายอยู่พุ่นเนาะพุ่นงามมีดีพุ่น
เอาก็มาไกลปานนั้น ตั้ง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 ไกล
นี่เห็นบ่พุ่นวัดผาซ่อนแก้วเห็นบ่นี่ นี่แหละเวลาพ่อเรียนงานพ่อก็สิมาถ่ายแต่อยู่นี่แหละเพราะว่าบ่ได้ขึ้นไป
โอ้โหมันจะไกลปานนี้ไปบอกคันนี้
เกียร์ที่ใช้ตอนนี้ใช้เกียร์ S นะครับผม
S S
นี่มันจะมีตรงนี้ที่ให้จอดได้
เลยมาก
แล้วก็ถ่ายไปฝั่งโน้น
โบเบิงยังแม่ที่ทำงาน
อยากนอนก็นอน
อยากนอนจะนอน
ไม่อะไรอยาก
เออไหลไปเลย ตอนนี้ใช้เกียร์ดึงนะครับ ลำปราง ใส่อะไรเอ่ย
หอดี
ตอนนี้เราไม่ได้ใช้เบรกนะครับ ใช้เกียร์ดึงลง ไหลไปเรื่อยๆ โอ้เขาถ่ายรูปอยู่ผลให้มาคุณ
เขาจะไปลงเพจเขาจะสมอง
นี่ครับ ถนนเส้นนี้มีชื่อมีชื่อเรียกนะครับว่าถนนลอยฟ้า รถจอดถ่ายเลย
มันไม่คืนเลยแถวนั้น
ก็บาทถึงละร้อย
นี่ครับตอนนี้เราลงมากำลังจะถึง
สามคืนไปแล้ว
หล่มสักนะครับ ก็เดี๋ยวข้างหน้าเราก็เลี้ยวซ้ายขึ้นภูทับเบิกนะครับอันนี้จอดซื้อของฝากแป๊บหนึ่งครับ
ซื้อรถด้วยซื้อยังไปให้ยาก็ซื้อรถด้วยบอกเงินอยู่น้ำเจมเหมียวนี่ เอากระเป๋าให้เจมเหมียว
ซื้อมะขาม
เออไปไปเลือกเอา
เฮานี่ล่ะมาค้าขาย
ขอนแก่นตัวนี้อยู่นั่นก็ได้
สองร้อยคูณร้อยบาท
ได้ลูกได้ มะขามถุงละร้อยเก้าได้บ่ นี่แพงกว่าอยู่พุ่นบ่
อืม
นี่ครับ
สองตัวแต่เก้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์นี่บอก
ตอนนี้เรามาถึงทางเลี้ยวแล้วครับผม
เออว่าซื้อซื้อยังคือกันอ่ะซื้อเลขติดหนึ่งบ่เลยงวดนี้
ขึ้นภูทับเบิกครับ
เออเออเดี๋ยวส่งไปให้ เออ
เออแม่สิรับดอกเงิน
เก้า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 หาสิบคูณหาสิบเนาะ โอเคเดี๋ยวส่งให้
ร่องกองก็มี
ต้องกองอุดดิด
แม่สิแม่สิรับเงินเด้อ
ฝาก
ไก่
เอาว่าในส่วนนั้น
โอ้
วิ่งไว้แล้วหัวเปียกอีก
<laughs>
อืมเซเว่นก็มีแต่เนี่ยนี่วะ
เซเว่นเดียวแล้วเนี่ยจะขึ้นอ่ะ
ก็ยิ่งใหญ่
เอาเซเว่นทางขึ้นไม่มี
มีรถบอกอ้าวรถบ่ได้
ขึ้นไปหนีพอได้หอดแล้วเนี่ยขึ้นไปหนีอีก
ซื้อของเลยบ่นี่ซื้อบ่
ซื้ออย่างละ
บ่มีแนวซื้ออยู่บ่
บ่เลยผีมาหอดผีละโอม
ของเซเว่น พี่จันทบุรี
ม่วนเก่าเลยนี่ เอาแซงเฮา
บ่แมนบ่แมนบ่แมน
เอ้ามันมีบิ๊กมันมีบิ๊กไบค์ไปออกทีมฉันบอกลูกแยกเพชรพ่อให้ซาดแบดน้ำแน่
หนู อยู่ใส่บัตร
เอาเจ้าของผ้าไปเลยฉัน มันชนเสาไฟ
เทคนิคการขึ้นเวลาขึ้นเขาไม่ต้องไปจี้กันนะครับ ถ้าจี้ถ้ารถข้างบนไหลนี่ โอกาสที่ไหลมาฮอดเฮานี่เฮาสิหลบบ่ทัน เฮาสิตัดสินใจบ่ทัน เอ้าคือแรงแต่เบิ่งได้เบิ่งควนแตกควนแตนบาดนี้ เย็น เย็น
ว่า
ว้าวฝนตกไม่มีหมอก
ดูครับ
หมอกหมอกไม่ใช่ฝน
ออก
ว้าว
ไม่มีฝนเลย
ใหญ่ที่ดังหน่อยเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เอาใช่พี่ทาง อู้นี่ด้านหน้า เบิ่งแล้วพี่ผมใส่ก่อนเอ้า เอาใส่ใส่ให้เดี๋ยวมันสิเสียบหัวพี่
ไป
เอ้า ใส่ข้างเดียวไง
ไป
ถ้าเราจะถ่ายวิดีโอกดแชร์ใช่ไหมนะหรือว่า
กดลูก
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
โอ้ยยายเบิ่งตำรวจ ตำรวจตัวขี่ม้า
ไป โอ้ยหมู่เจ้าพากันอยู่จังได๋สูงปานนี้
นับแรงอ่ะแจ้งที่เนาะย่ำ
สบายมาก ว้าวก้อนเมฆกับเราแล้วเนี่ย วัวก้อนเมฆไหมอะ
โอ้ยไอคิวเข้ามาในรถเรา
มองไม่เห็นอะไรเลย ว้าว
มองเห็นกันอยู่บ่นี่ มองเห็นแค่ไฟกันนะครับ ตอนนี้รถที่สวนมามองเห็นแค่ไฟนะครับ
ไอคิวจับดีๆโอมจับน้องเด้อ โอ้ยแล้วกันปอนออกไป
พอลอกรถนี้
รอบแล้ว
กล้องเย็นเลยอ่ะ
อ่ะเข้ามาเข้ามาลูกมันติ
มาอันตรายลูกมันอันตราย
เป็นหวัดที่เป็นหวัดลูก ดูครับ
เอาขึ้นจักหน่อยเนี่ยโอม
สุดยอดครับบรรยากาศ บอกเลยว่าสุดยอดมาก
อันนี้จะแก่งรู้ไหม
โอ้ลมมาแต่ละที
อะไรนะ
ดู ดูครับ ให้ชมวิว ตอนนี้เรามองมองไม่เห็นวัดครับ <laughs> ลมมาแล้ว ถ้าลมมาหมอกก็จะมาด้วยนะครับ <laughs>